นี่คนโกง คนโกง 2020 บ้านมัน อันนี้เลขที่อยู่มันนะ เลขที่บ้าน เลขที่อยู่มันนะ นี่ ปุ๊บ นี่ จะคืนเงินให้ผมใช่ไหมวันที่ 12 มันบอกว่าใช่ ชื่ออะไร ปุ๊บ มันชื่อนี้ ปุ๊บ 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 อย่างนี้ ปั๊บ นี่ มาคุยกับมัน นี่ มันก็บอกว่า เออ เท่านี้นะ อย่างนี้ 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 ปุ๊บ นี่ นี่ มันมาขาย มันยังมาให้กูซื้ออีกเหรอ เนี่ย ปุ๊บ ผมมีอยู่ 2,000 ติด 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 เนี่ย แล้วสรุปว่าคุณจะคืนเงินให้ผมไหม คือมันโกงกูไปแล้วไง โกงกู กูอยากให้ได้เงินกูคืนไง เนี่ย มันบอกว่า เนี่ย เนี่ย โอ้โห ยังจะให้ผมโอนไปอีกเหรอ 300 คือ มึงยังอยาก อะไรวะ เนี่ย ดอก เนี่ย กูก่อน 2,000 เนี่ย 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 อ่ะ ลองนึก เนี่ย 3,000 เนี่ย ลองนึกดิ โกงไม่โกง วันพุธ วันศุกร์ วันศุกร์ คือมึงวันศุกร์มึงจะคืน พ่อมึงตายเหี้ย เนี่ย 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 กูไม่ได้พูดเลย ว่ารถมีใบไม่มีใบ กูถามมันไปเลยนะตอนนั้น ว่ารถอะมีใบ มีทะเบียน มีอะไรไหม มันบอกว่ามี อ่ะ มึง บ้า มาบ้า อะไร อ้าว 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 นี่หมายถึงว่า เออ มึงมาพูดอย่างนี้ทำไมวะ ไม่มีใบ ใบขาดอะไรอย่างเงี้ย คือมึงมีเล่มไง เออ เนี่ย โทรไปมึง ไม่กล้ารับเหรอ โอ้ อะไรเงี้ย อ่ะค่อยๆอะไรอ่านไปอ่ะ นี่คือ ที่มันโกง นี่ ครั้งแรก 1,700 ค่าส่ง นี่อีก 1,000 ชื่อและนามสกุลมันนะเนี่ย ชื่อและนามสกุลมัน ดูไว้ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย แม่งโดนโกง คนโกง 2020 ว่ะ